ส่วนกลางสวยขนาดนี้แล้วบ้านจะธรรมดาได้ยังไงจริงไหมคะ ต้องหรูหราด้วยเพดาน double volume เชื่อเลยค่ะ คนในบ้านหรือแขกก็ต้องชอบ ที่ชีวารมย์ราชพฤกษ์ตัดใหม่ โครงการติดถนน สามสี่หก เดินทางไปไหนก็ง่าย ทางเซ็นทรัลเวสเกต อีเกีย หรือไปสนามบินดอนเมืองก็ไม่กี่นาที ได้พื้นที่ใช้สอย สองร้อยสี่สิบเจ็ด ตารางเมตรไปเลยค่ะ ใครชอบความหรูหราโออาจะต้องชอบหลังนี้ เดินถัดมาอีกก็จะเจอเพดาน double volume สูงถึง หกจุดสี่ เมตรทำเป็นโซนทานอาหารเหมาะเลยค่ะ วางโต๊ะ หกถึงแปด ที่นั่งก็มีพื้นที่เหลือ ถัดมาจะเป็นมุมอเนกประสงค์ จะกั้นเพิ่มเติม หรือเปิดเอาไว้วาง pantry ไว้ทำบาร์ส่วนตัวในบ้านก็เหมาะเลยค่ะ และยังมีห้องนอนล่างที่อยู่ใกล้ๆกันทำเป็นห้องนอนผู้สูงอายุ หรือห้องทำงานก็ได้ วางเตียง วางเฟอร์นิเจอร์ได้ตามชอบเลยนะคะ ห้องครัวปิดขนาดใหญ่ที่เขามีมาให้ก็คือกว้างมาก วาง island ลงไปตรงนี้ โครงการมีเคาน์เตอร์ครัวมาให้แล้วเรียบร้อย อีกมุมก็วางเครื่องซักผ้าไปเลย สอง เครื่องแบบนี้ก็ยังได้ค่ะโถงบันไดชั้น สอง กว้างมาก เดินสบายมากเลยค่ะ มุมนี้จะเชื่อมต่อกับ double volume ทำให้โซนนี้ดูโปร่งโล่งไปด้วยเหมือนกัน ทำ Family Area ก็เหมาะเลยว่าไหมคะ ห้อง Master Bedroom บอกเลยว่าไม่ธรรมดา มีระเบียงอยู่ติดกัน จะเปิดชมวิว หรือเปิดเพื่อรับแสงให้ห้องก็ได้ โซนห้องนอนกว้างมากเลยค่ะ และ Walk-in Closet ก็พลาดไม่ได้ที่จะกว้างไปด้วยเหมือนกันค่ะ มีพื้นที่แต่งตัวหรือ Built-in ตู้เสื้อผ้าสองฝั่งแบบนี้ก็คือเหลือเฟือ ยังไม่จบกับห้องนี้นะคะ อ่างอาบน้ำและอ่างล้างหน้า His and Her ห้องน้ำเหมือนยกรีสอร์ทมาไว้เลยล่ะค่ะ ห้องนอนรองอีก สอง ห้องจะได้ขนาดเท่ากันเลยค่ะ วางเตียง ห้า หรือ หก ฟุต และเฟอร์นิเจอร์อื่นได้ทุกห้อง หรือจะปรับเป็นห้องทำงาน ห้องพักผ่อนส่วนตัวแบบนี้ก็ดี แนะนำทำเป็นห้องดูหนังเลยนะคะ ทุกห้องมีห้องน้ำในตัวสุขภัณฑ์ครบครันแล้วด้วย โรงจอดรถ สาม คันของเรารองรับ อี วี Charger เรียบร้อย ตอบโจทย์คนยุคนี้สุดๆ ส่วนกลางใครเข้ามาบอกเลยว่าต้องประทับใจค่ะ โครงการยูนิตน้อยแบบนี้ จะเดินเล่นนั่งเล่นชิลๆส่วนส่วนกลางก็สบายใจ จะมาว่ายน้ำหรือขึ้นไปเล่นฟิตเนสบนคลับเฮาส์ก็ได้นะคะ ตอนเย็นที่นี่สวยและบรรยากาศดีมากขอบอกต้องลองมาดูกันนะคะ ที่ชีวารมย์ราชพฤกษ์ตัดใหม่ค่ะ